สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอย Family นะคะ วันนี้พี่บัว ออกงานนะคะ วันนี้มางาน คุณตาทวดนะคะ มาร่วมนะคะส่งดวงวิญญาณคุณตาทวดนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่าแม่ควานเองก็เป็นลูกหลานนะคะ เพราะว่าคุณตาทวด ที่ท่านเสียชีวิตวันนี้นะคะ กับคุณยายของแม่ควานนะคะ คุณยายแท้ๆนะคะ เป็นพี่กับน้องกันนะคะ เป็นพี่กับน้องคลานตามกันมาเลยนะคะ วันนี้ก็เลยส่งนะคะ พี่บัวขาวมาเป็นตัวแทนนะคะ มาส่งดวงวิญญาณของคุณตานะคะ ไปสู่สรวงสวรรค์ชั้นฟ้า ชั้นดาวดึงส์นะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของคุณตาโอ๊ะนะคะ สารางามด้วยนะคะ ที่สูญเสียนะคะ บุคคลอันเป็นที่รักยิ่งนะคะ ของครอบครัวไปนะคะแม่ควานก็รู้สึกเสียใจนะคะ เพราะว่าคุณตาก็เป็น ผู้ใหญ่นะคะ ที่ เหลืออยู่นะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่มีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะคะ ก็คุณตาเสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออยู่หนึ่งท่านนะคะ ที่เป็นแบบว่า รุ่นปู่รุ่นคุณตานะคะ คุณยายนะคะ ที่คลานตามกันมานะคะ ตอนนี้นะคะยังทำ พิธีนะคะ ทางสงฆ์อยู่นะคะ พี่บัวก็เลยแอบ นะคะชะแวบแอบมาหาอะไรรองท้องก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้ต้นไผ่ ได้ต้นไผ่โอ้ <laughs> เสร็จพี่บัวขาวเราเลยนะคะ โอ้โห กินหล่อๆเลยครับ สุดหล่อเราออกงานนะคะ สุดหล่อเราออกงานวันนี้นะคะ มาแอบกินต้นไผ่นะคะ นี่ชุดหล่อนะคะ มาส่งดวงวิญญาณของคุณตานะคะ ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะ วันนี้จะเป็นพิธีนะคะ เผานะคะ เผาร่างของคุณตาโอ๊ะนะคะ เดินมาหล่อๆเลยสุดหล่อของเรานะคะ ไปครับผู้บ่าวนะคะ ไปร่วมส่งวิญญาณของ คุณตาโอ๊ะนะคะ วันนี้เป็นตัวแทนนะคะ ของครอบครัวแม่ควานนะคะ ฮะ
อิ มินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปู
รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะพี่บัวนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังทำ
ชยา มะ อิมินา
พิธีทางศาสนาอยู่นะคะ
สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิป
เดี๋ยวเราไปูดูในงานกันนะคะให้พี่บัวรอตรงนี้ก่อนนะครับสุดหล่อรอตรงนี้ก่อนนะครับ
ชยา มะ อะ ระหังสัมมาสัมพุทโธ
อันนี้ก็จะเป็นช้างของลูกหลานนะคะ
สารเนสห
ที่มาร่วมส่งวิญญาณนะคะของ
ปัญจศีลังยาจา
คุณตา โอ๊ะนะคะ
มะ
ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
อันนี้ก็เป็นบริเวณงานนะคะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
จะเป็นเมรุลอยนะคะวันนี้จะเผาคุณตา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นเมรุลอยนะคะ
นะโม
ไอ้จุงไหนเธอ
ตัสสะภะคะวะ
มาแล้วสุดหล่อของเราจะเข้ามาในงานนะคะ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ไปลูกไป ข้างๆ มาส่งดวงวิญญาณของคุณตา
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เจมส์
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็จะเป็น
มุสาวาทาเว
นะคะน้องช้างของลูกหลานของคุณตาเองนะคะที่มาส่ง
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
คุณตานะคะขึ้นสวงสวรรค์ในวันนี้นะคะ
สุราเมรยะ
จะมีพี่บัวขาวนะคะแล้วก็
มัชฌะปมาทฐานาเวรม
ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ก็จะมีพี่บัวขาวนะคะ น้อง พลายขวัญเงินนะคะ
ตาติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
แล้วก็พี่พลาย มงคลนะคะสามเชือกนะคะช้างงา
สาธุสาธุพรหมาจเวรตา
นะคะก็มีงานน้องเล็กนะคะ น้องขวัญเงินนะคะ พี่บัวขาวของเรานะคะแล้วก็
สุปาติสหังปาติปยังจาริยทิวรังยาจาสะสันติกะกัสสะราชทานเตเจตุกมังอนุกัมปิมังปัจชัง
งายาวนะคะ ก็จะเป็น พี่ มงคลนะคะพลายมงคลนะคะมาส่งดวงวิญญาณของคุณตาขึ้นสู่สวงสวรรค์ นะคะ วันนี้ชันราวดึงนะคะ ก็ยังทำพิธีการทาง
ตัส
ศาสนาอยู่ตอนนี้นะคะ
โตอะระ
แขกก็คับคั่งนะคะ วันนี้แขกเยอะนะคะ ที่มาร่วมงานมาส่งดวงวิญญาณนะคะ
โม
คุณตาของเรานะคะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หล่อๆเลยสุดหล่อเรานะคะ
ภะคะวะ
แต่งหล่อมาส่งดวงวิญญาณของคุณตาโอนะคะ ขึ้นสู่สวงสวรรค์นะคะ วันนี้
กุศลธรรมาอกุศล ธรรมาอัพยากต ธรรมาสุขาย
นายปหาตาปาธรรมาทัสเนนะมหาตาปะเหตุกาธรรมาภาวนายมหาตาปะเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนภาวนายมหาตาปะเหตุกาธรรมาอาจยกามิโนธรรมาอปัจจยกามิโนธรรมาเนวาจยกามิโนนาปัจจยกามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
เด็กหญิงนะคะ สายฝนก็มานะคะ สายฝนวัดป่าเจียงนะคะ นี่น้องเล็กนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบ่อพลอยนะคะ วันนี้ก็นะคะมาร่วมส่งวิญญาณนะคะ คุณตาโอ๊ะนะคะ ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้านะคะ ชั้นดาวดึงส์นะคะ ขอให้ดวงวิญญาณของคุณตานะคะ คุณตาโอ๊ะนะคะ ไปเป็นเทวดานะคะ อยู่บนสวงสวรรค์นะคะ ก็มีน้องช้างนะคะ มารอร่วมส่งวิญญาณนะคะ ของคุณตานะคะ โอ้ยดูสายฝน น้องสายฝนกินอย่างเดียวนะคะ ดู สายฝนกินอย่างเดียวโอ้ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่กิมก็จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ